นี่เจ้าบิ๊กบิลลี่ เวลา 7:02 น.นะฮะ จริงๆเรามีคิวขึ้นถ้ำนาคาตอน 8 นาฬิกานะครับ จองเอาไว้นะ แต่ดูบรรยากาศ จะรอดไหมเนี่ย
เช้าวันที่ 3 นะครับสำหรับทริปบึงกาฬนะครับเราเริ่มต้นที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งที่พักเรานะครับก็ไม่ได้ไกลจากอุทยานแห่งชาติภูลังกาที่เราจะไปในวันนี้นะต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยจองคิวไว้ 8 โมงเช้าแต่ช่วงเช้าเนี่ยฝนตกหนักมากก็ยิ่งทำให้เราหวั่นใจครับว่าเราจะสามารถไปได้หรือเปล่านะในวันนี้นะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของอำเภอบึงโขงหลงนะฮะจากตรงนี้นะครับไปในจุดทางขึ้นของถ้ำนาคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ8กิโลนะจริงๆแล้วเนี่ยตอนเราขับเข้ามาในตัวอำเภอเนี่ยเราจะเห็นภูเขาที่อยู่ไกลๆนะครับผมคาดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นภูเขาที่เป็นในส่วนของ อุทยานแห่งชาติภูหลงเอ้ยไม่ใช่ภูหลงถัง <laughs> ภูลังกานะฮะไม่ไกลแล้วฮะ8กิโลน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับ
ซึ่งระยะทางจากที่พักเราวิ่งไปยังอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับก็ห่างกันประมาณแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเราขับมาเราก็จะเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะเป็นภูเขาลูกที่สูงมากตั้งเด่นเป็นสง่านะครับเส้นทางก็จะเป็นถนน2เลนแบบนี้นะครับรถก็ไม่สัญจรเยอะเท่าไหร่นะทุกคนสังเกตได้จากถนนนะครับเปียกแฉะไปตลอดทางนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยฝนตกหนักจริงๆแต่ถ้าสังเกตดีๆบนท้องฟ้าเราเนี่ยก็จะมีความคลึ้มความมืดของเมฆอยู่นะแน่นอนว่าทริปนี้เราโดนฝนหนักอย่างแน่นอนครับในการขึ้นถ้ำนาคาครับ
โทุกคนดูนู่นวัดอยู่ข้างบนที่วัดถ้ำนาคานั่น นั่งรถยนต์มันไม่เห็นอย่างเงี้ยจะบอกให้ ต้นไม้บางบุรีทุกคนเมื่อกี้มียอดเจดีย์นะที่เราดูในภาพนะ ตอนนี้หมอกลงเต็มพื้นที่นะครับในส่วนของถ้ำนาคานะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับภูเขาอยู่ข้างหน้าเลยนี่แต่เดี๋ยวจะดูทางซ้ายตรงนี้นะ มันจะเห็นเงาภูเขานะเมื่อกี้ โอ้ทุกคนดูตรงนู้น สูงมากอลังการมากทุกคนโอ้โคตรสวยเลยดูดิ ว้าว
ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คืออุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับก็คือเส้นทางที่เราจะขึ้นไปยังถ้ำนาคานั่นเองนะครับตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวผาใจขาดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้ขึ้นนะเส้นทางที่เข้ามานะครับก็จะมีป้ายบอกนะว่าเลี้ยวซ้ายถ้ำนาคาซ้ายขวาก็จะเป็นทุ่งนาตามด้วยยางพารานะครับต้องบอกเลยว่าจังหวัดบึงกาฬนี่มีการปลูกเกษตรกรรมสวนยางค่อนข้างจะเยอะนะ
หมอกปิดหมอกปิดครับเพื่อนๆ ขึ้นไปเจอหมอกแน่ๆนะครับโบกละโบกละ จะไปดูครับ ดีครับ
นี้เรามาถึงถ้ำนาคาแล้วเนาะ
ยังไม่ถึงถ้ำนาคา ถึงได้ไง
<laughs> ถึงทางเข้าเหรอ
ทางเข้าเลยไม่รู้เดินเข้าไปลึกแค่ไหนนะเมื่อกี้มีคนโบกให้จอดรถแล้วก็จอดก่อนเลยเราไม่รู้นะมาครั้งแรกไงเดี๋ยวไปดูข้างในให้ว่ามีที่จอดไหมนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันจอดใต้หลังคา มัน
ใต้เหมือนรีสอร์ทเขาเนาะ
เป็นของเอกชนอะ
20 บาทเช่าเถอะ
20 บาทก็ให้ไปเยอะ
เผื่อฝนตกของเราเปียก
ใช่ใช่ใช่อุปกรณ์อะไรมันจะได้ไม่เปียกนะก็20 บาทมาถือว่าไม่แพงทุกคนค่าจอดรถจ่ายไปเถอะ
ค่ะ อ่า
ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไหมเรานัดคิวของเรานะ8 ถึง 9 โมงตอนนี้ 9 โมงครึ่งละ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
อืมไป
แต่ดูจากสภาพแล้วก็คนก็ไม่ได้แบบ
เยอะมากเนาะ
เยอะอะไรมากมายนะ
น่าจะ walk in ได้แหละ
เราเห็นประตูแล้ว
ไป ลองดูสิ ไป
โชคดีมากๆเลยนะครับที่วันนี้คนค่อนข้างจะน้อยนะเพราะตรงกับวันจันทร์นะครับแต่มันยังลากยาวไปถึงวันหยุดยาวนะเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการมาลงทะเบียนก่อนนะครับก็แจ้งว่าเรานัดไว้8 โมงนะแต่เขาบอกว่าสามารถ walk in เข้ามาได้นะ เขียนไป2ชื่อเลย
สองท่าน60 บาทนะคะ
เท่าไหร่นะ60
60 บาทครับจะเป็นค่าตั๋ว20 บาทประกัน10 บาท
โอเค ไปจุดที่3อาสานำเที่ยว
เมื่อกี้ผ่านจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งลงทะเบียนจุดสองจ่ายตังค์คนละเท่าไหร่
คนละ30 บาทมีค่าประกัน10
โอเค
บาทค่าขึ้น20 บาท
โอเค
จะไปอาสานำเที่ยวแล้วจะต้องเสียตังค์เพิ่ม
ไป
เรียบร้อยค่ะ
นี่อยู่กับพี่ใหม่นะคะ เป็นไกด์เราค่ะ
ครับผม ประมาณ 2,400
2,400
แต่ถ้าเดินจริงๆผมว่าน่าจะเยอะกว่านั้น 3 โลกว่า
อ๋อ
เพราะว่านั้นนักท่องเที่ยวเขาจับไอ้นาฬิกาเขาดูเขาบอกว่าทั้งหมดที่ผมพาเขาขึ้น
ค่ะ
ทั้งขาขึ้นขาลงไปทุกจุด ประมาณ5 กิโล 200 เมตร 5 กิโล 200 เมตรโอ้
อืมค่ะ เดินไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคานะครับ เราก็พยายามที่จะปฏิบัติตามกฎของเขานะอย่าไปขีดไปเขียนอะไรนะครับ ระยะทางนะครับก็จะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเวลานะครับ ก่อนขึ้นก็อย่าลืมขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากันก่อนนะครับ ซึ่งทางช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นยาวๆแบบนี้ทุกคน บันไดค่อนข้างจะชันเลยครับ
ไป
พูดเข้าไปในกล้อง <laughs> เขาจะได้ไปใส่ถูก
อุโมงค์เต่าค่ะ
โอเค
ไปเลย ทำไมถึงเรียกว่าอุโมงค์เต่าคะ
ก็ตาม
เหมือนเต่านะ
อ๋อนี่ไง
จินตนาการของเราครับว่ามันเหมือนเต่านะ
นี่เป็นหัวเต่า
แต่มันก็เหมือนจริงนะผม
เออ เหมือนเต่า เหมือนเต่าค่ะ
เป็นเต่าเป็นกระดองเลยนะ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยว เรามาดูฝั่งนี้จะสวยกว่า
เหมือนเรากำลังรอด ใต้หัวเต่านะ
นี่ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เป็นหินรูปเต่านะครับเขาตั้งชื่อว่าอุโมงค์เต่านะก็เป็นอะไรที่อันซีนนะหินก้อน1ก้อน2ก้อนประกอบกันเป็นรูปเต่านะ
12 จุดนะครับผม
ครับ
จากจุด A ถึงจุด L
อ๋อ
นี่คือจุดเริ่มแรกของเรา
มี 12จุด
ที่เราจะขึ้นไปจากจุดนี้ขึ้นไป ค่อนข้างที่จะชัน
อืม
เราต้องค่อยๆไม่ต้องรีบครับ
ค่ะ
เพราะกลัวเราเหนื่อย
จุด A นะคะ
อืม
มีจนถึงจุด L 12 จุด จะเริ่มชันตั้งแต่จุดนี้ค่ะ
จุดแต่ละจุดนะครับก็จะเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวได้พักนะครับก็จะมีทั้งหมด 12 จุดด้วยกันนะครับ A ถึง L นะต้องบอกเลยว่าเส้นทางช่วงแรกจะเป็นเส้นทางที่ชันมากๆนะครับบางจุดนี้บอกเลยว่าเกือบ 90 องศานะครับเราก็ต้องไต่บันไดขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ต้องอดทนนิดนึงนะช่วงแรกเป็นช่วงที่ผมว่าหนักที่สุดแล้วครับบันไดค่อนข้างจะชันแบบสุดๆนะครับแล้วเส้นทางตอนที่เราไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าฝนตกลงมาตลอดเวลานะตอนนี้ไม่รู้ว่าเหงื่อหรือฝนนะฮะที่ทำให้เราเปียกนะ
อ๋อ มันเป็นหินไอ้แม่หินทรายแบบแม่น้ำโขงอะนะหินกรวดเล็กๆกันนะคะ
ใช่ครับแม่น้ำโขงที่เขาดูด ใช่ครับที่เขาดูดขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
อ๋อ
เยอะเต็ม
มีเยอะอยู่ไม่ใช่อันนี้นิดเดียว
ครับผมเยอะ
เขาก็เลยคิดว่าแต่ก่อนมันเป็นแม่น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จากน้ำท่วมมาก่อน
น้ำท่วมมาก่อน
ค่ะไป
นี่เต็มเลย มันก็มี
เขาว่ากันว่านะครับจุดนี้นะครับเคยเป็นจุดที่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนเพราะว่าได้พบซากนะครับไม่ใช่ซากสิได้พบหินนะครับที่เป็นหินแบบเดียวที่อยู่แม่น้ำโขงนะและจากตรงนี้ไปแม่น้ำโขงก็ไม่ได้ไกลกันสักเท่าไหร่นะ
นะ
โอเคครับ
ช่วงไหนนะ ช่วงไหนชันสุด
ขึ้นมาถึงจุด E นะ
ช่วงแรกครับจุด A ถึงจุด E นี่แหละ
จุด A ถึง E จะเป็นบันไดชันๆอย่างที่เห็น
บันไดที่ชันแล้วก็
อืม
ทำให้เรานี่เรายังปรับสภาพร่างกายเราไม่ทันเรารีบขึ้นมามันก็จะทำให้เรา
เหนื่อย
นี่ก็ดูดีๆเป็นหมอกนะ
ใช่ครับเหนื่อยหายใจเต้นเร็วอ่อนเพลีย
ค่ะ
หมอกคุ้งเลย
หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
อืม ฝนตกปล่อยๆเนาะ
ไปออกกำลังกายมาด้วยนะครับใครมานะ
<laughs>
ขาเล่นซะบ้างนะ
ไป
ไป
บันไดยังเหลืออีก2ช่วงครับ
อ๋อ
ที่ช่วงแรกเราผ่านมาแล้ว
ตรงที่ชันมาก
บันไดทั้งหมดมีประมาณ3ช่วงด้วยกัน
คือมันจะบันไดจะอยู่ช่วงที่มันชันมากๆไม่มี
ใช่ในป่า มีเยอะมาก
แล้วก็ของที่เดินไม่ได้เปียกฝนถ้าเปียกเหงื่อตัวเองเนี่ย
เชื่อว่าเป็นหงอนนะครับผม
เป็นอะไรนะคะ
ส่วนหนึ่งที่อยู่บนหัวของพญานาค ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองของเรานะครับผมบางคนก็มองไม่เหมือนกัน
อืม
ตลอดเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับมีหินรูปร่างแปลกๆมากมายเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของทุกคนนะว่าจะมองเป็นอะไรนะ
เป็นหินบริวารนะคะ
ให้ปลาบึกอยู่
บางคนก็มองเป็นอะไรนะปลาไหล
ปลาไหล
ก้อนหนึ่งนะคะ อันเนี้ยนะคะที่บอกว่าเป็นหินเหมือนแม่น้ำโขง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หินนะครับผมอันนี้มันเป็นใช่
แม่น้ำของอีกแบบนึง
อ๋ออันนี้คืออะไรคะคือเอาต้นไม้
ต้นไม้ มันขึ้นออกมา
เป็นต้นไม้
สิ่งนี้นะครับก็เป็นต้นไม้ที่ขึ้นบริเวณหินนะครับสังเกตว่าจะมีใบไม้โผล่ออกมาจากหินนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยมันก็จะไม่มีนะมันก็จะเป็นหินเกลี้ยงๆนะครับก็การที่มาหน้าฝนเนี่ยก็จะเห็นอะไรที่ไม่เหมือนการมาหน้าแล้งนะครับบางคนก็เคยมาแบบ2แบบแล้วนะก็จะได้เห็นครับความชุ่มชื้นที่ต่างกันถ้ามาช่วงหน้าแล้งก็จะแบบบรรยากาศแบบแห้งๆหน่อยนะครับหน้าฝนก็ดีครับไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะเวลาขึ้นมานะ
เป็นหินดอกเห็ดค่ะ
ดูในรูปมันคือเล็กนะ <laughs> ดูของจริงคือใหญ่ไหม
<laughs>
รูปร่างมันก็คล้ายดอก
ไป
นี่ก็เป็นหินดอกเห็ดนะครับต้องบอกเลยว่าตอนเห็นในรูปเนี่ยเล็กมากเลยนะพอมาเดินดูของจริงโอ้โหโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆ วานอน
หน้าผาวานอนเหรอคะ
หน้าผาที่ยื่นออกมา
คือจะเป็นยังไงเป็นรูป
ตรงนั้นนะตรงที่มันยื่นออกมาเขาก็ว่าตีคางครับผม
อ๋อ
ตรงไอ้หลุบๆตรงนั้นเขาก็เป็นตา
คางตาเป็นตาไหมเป็นร่องตาไหม
อ๋อ อยู่ที่จินตนาการ
อยู่ที่จินตนาการ
นี่ตอนแรกดูไม่ออกพอพี่เขาบอกปั๊บเห็นไหมพอไกด์บอก
นะคะ
ใครเห็นเหมือนผมบ้างครับว่าหินตรงนี้เหมือนกับหน้าลิงจริงๆนะมีคางมีปากมีจมูกมีตานะครับเป็นอะไรที่ Amazing มากและผมชอบโซนตรงนั้นมากที่สุดเลยนะและถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับตอนนี้หมอกลงหนามากๆเลยนะครับผมชอบบรรยากาศแบบนี้ที่สุดเลยฟินมากครับ
มันเป็นบันไดหมดเลยครับมันจะมีที่ชันอยู่2ที่
อ๋อ
แต่ตรงนี้มันก็จะมีบันไดขึ้นไปจนถึง
ไปได้สองทางนะคะ
บันไดเดิน
เลือกเอานะคะขวาร้ายซ้ายดี บันไดแดงในตำนานนะคะ แต่ก่อนเป็นบันไดลิง ไปขึ้นไปเลย
ตรงนี้ถือว่าเป็นบันไดที่ชันที่สุดนะครับตั้งแต่เราเดินมานะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นการไต่บันไดลิงขึ้นไปนะตอนนี้ก็ทำบันไดให้เราสามารถขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ
เหนื่อยไหม
ก็ไหนที่บอกว่ากันน้ำ เหนื่อยสัก คือไม่รู้ข้างบนจะเหนื่อยกว่านี้ไหม <laughs> อันเนี้ยโอเคอยู่พอไหวอยู่
ครึ่งทางไงคะ
ครึ่งแล้วพี่ใกล้จะถึงแล้ว
ครึ่งทางละใกล้จะถึงละ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
เดินเพลินๆแป๊บเดียว
กดขามาให้ผมก็ได้ครับผมมีขยะอยู่
แต่ว่า ตอนนี้คือฝนตก
อ๋อได้แล้วครับ
ผมมีขยะ
ผม กินอันนี้หมดแล้วกันครับ
ค่ะ น้ำไหลลงมาอยู่ นี่เห็นไหม เลยโซนไอไหมนะคะ เมื่อกี้คนเยอะมาก
ศาลาไม่ต้อนรับเรา
<laughs>
เราหนีกัน จะได้ถ่ายวิดีโอสวยๆด้วย
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ นี่ตัว J แล้วนะคะ ไปค่ะ มีหมอกนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าฝนตกตลอดเวลา
ชอบนะ <laughs> ชอบหมอก
<laughs> ถ้าเดินร้อนๆก็จะอีกฟิลหนึ่งนะ
ใช่ ขอให้ขึ้นไปแล้วหมอก สวย
สวยไหม เป็นแบบ
สวยมากมีแต่ฝนตกก็มีข้อดีอย่างเดียว
แต่มันก็จะไม่ค่อยเห็นวิวชัดเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไร
พอขึ้นมาข้างบนนะครับทุกคนก็จะเห็นกลุ่มหมอกนะครับขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนื่องจากฝนตกตั้งแต่เช้าทุกคนไม่แปลกใจเลยครับที่เราจะเห็นหมอกแบบนี้นะครับเดินขึ้นอีกไม่ไกลนะครับเราก็จะถึงในส่วนของถ้ำนาคาแล้วนะครับหินบริเวณนี้ก็เริ่มเป็นคล้ายๆเกล็ดงูอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับยิ่งฝนตกโดนหินนะมันให้ความมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับและเราก็ถึงในส่วนของป้ายผู้พิชิตถ้ำนาคาแล้วครับ
ถึงทางที่จะลงถ้ำเราต้องมีการตรวจตั๋วอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมเก็บตั๋วไว้ด้วยนะ
ถ้าโยนตั๋วทิ้งไปนี่จบเลย <laughs> ดีนะเก็บไว้ในเป๋า
<laughs>
ก็คือมีข้อห้ามสิ่งของที่เราจะลงไปข้างล่างห้ามทิ้งขยะห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ห้ามนำภาชนะที่เป็นโฟมพลาสติกครับเพราะว่าห้ามขีดเขียนก้อนหินด้วยครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะหยิบขึ้นมาคิดว่าเป็นของขลังอะไรประมาณ
อ๋อ
ส่วนมากก็จะมี
ใช่ไหมครับ
<laughs> เยอะ
อย่าเอากลับนะคะ
บางคนก็เอาแป้งเอาอะไรมาถูอย่างนี้เราก็ห้ามใช่ครับอันนั้นคือห้ามทำนะครับ
อ๋อ ไปฝันเอานะคะ ไป
ทำตามกฎด้วย
<laughs> ค่ะ
มาท่องเที่ยวสถานที่ธรรมชาติทุกคนอย่าขีดเขียนอย่าทำลายอย่าทำอะไรที่มันเป็นเด็กๆอะทุกคนผมว่าทุกคนนะมีวุฒิภาวะและโตพอที่จะไม่ทำอะไรที่ผิดๆนะผมบอกเลยว่าเคารพตามกฎของเขานะแล้วเราจะเที่ยวอย่างสนุกและที่ธรรมชาติแบบนี้จะอยู่คู่กับเราไปได้อีกนานเลยนะครับแล้วลงมาทุกคนก็จะเห็นในส่วนของถ้ำนาคานะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าลายเกล็ดงูชัดมากและตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับของการมาท่องเที่ยวที่นี่นะจุดนี้เรียกว่าถ้ำนาคานะแต่ที่เป็นเสียนก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะมีหลายมุมหลายจุดหลายที่นะครับที่ให้เราได้สามารถได้มารับชมนะถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติบริเวณนี้ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกต้องบอกเลยโหธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งพวกนี้มาให้เราได้ชมกันมันไม่ธรรมดาจริงๆครับ พอเราออกมาจากถ้ำนาคานะครับก็จะเป็นที่โล่งกว้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนของภูเขานะครับซึ่งเศียรของนาคาก็จะมีทั้งหมด3เศียรด้วยกันนะครับแต่วันนี้เราได้ไปดูทั้งหมด2เศียรนะครับก็คือเศียรที่1และเศียรที่2นะครับตรงจุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะได้เห็นวิวของบึงโขงหลงนะครับถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยเราสามารถเห็นบึงโขงหลงได้เลยนะครับซึ่งสภาพภูมิประเทศบริเวณนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหินทรงแปลกๆนะครับทุกคนซึ่งหาชมได้ยากนะทั้งแผ่นเนี่ยเป็นหินทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนแทบจะหาดินไม่เจอเลยนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกตามากและผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะกับสถานที่แบบนี้นะครับ
จะไปเจดีย์ที่เห็นไกลๆนะคะ ฮัลโหล นอนตากฝนนะลูก
บริเวณด้านบนเจดีย์ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะครับทุกคนน่าจะจำได้ตอนเราขับรถเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นยอดเจดีย์นะครับจากข้างล่างเลยนะก็คือเห็นแต่ไกลเลยก็คือเจดีย์หลวงปู่เสานี่แหละครับและใกล้ๆกันนะครับก็จะมีผาใจขาดนะปกติจะมีหน้าผาที่คนชอบไปยืนถ่ายรูปกันแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยครับเพราะหินบริเวณนี้เป็นหินทรายนะเพราะงั้นมีความผุกร่อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่ให้ไปยืนเลยนะฮะเราก็สามารถถ่ายรูปตรงจุดชมวิวแบบเมื่อกี้ได้เท่านั้นนะและต้องบอกเลยสภาพหินแถวนี้แปลกตาจริงๆนะต้องมาให้ได้สักครั้งครับ ตรงบริเวณทางเดินพญานาคตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินไปยังเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้เลยนะก็จะเป็นจุดที่สูงกว่านะครับทุกคนบรรยากาศข้างบนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีผู้คนค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็เป็นสภาพหินอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับมีเจดีย์สีทองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านก่อนหน้านี้เนี่ยมีการมาพังทำลายบริเวณนี้คิดว่าข้างในจะมีสมบัตินะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรอย่างที่เขาคิดไว้นะครับจากนั้นเขาก็เลยมีการสร้างเจดีย์หล่อขึ้นมาใหม่นะอย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันเลยครับ
พี่เขาขำเลยเห็นไหม น้ำไหลใช่ไหมไหลไปลง
ไม่น้ำมันใสเลยสีน้ำมันใส ทรายหินกรองน้ำมาจนน้ำมันใส
น้ำแร่นะน้ำน่าจะเป็น
อืม ล้างมือดิล้างมือดิ
น้ำแร่ธรรมชาติ
ตรงบริเวณเมื่อกี้ก็จะเป็นน้ำนะครับที่เขาทำเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ได้ใช้ตอนที่สมัยก่อนที่มีพระมาอยู่ข้างบนนะครับเส้นทางตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่เดินทางไปยังเศียรของนาคาเศียรที่1นะครับคือเศียรที่ใหญ่ที่สุดนะที่คนมักจะมาขอพรขออะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ก่อนจะถึงเนี่ยเราจะเจอศาลาตรงนี้ก่อนนะครับที่เขามาทำพิธีการเรียกเงินทำแอปพลิเคชันในการแบบให้มีทรัพย์สินมากขึ้นมีเงินเข้ามากมายนะครับและที่ทุกคนเห็นก็คือที่คนยืนเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่รอถ่ายรูปกับเศียรที่1นะครับของนาคานะต้องบอกเลยว่ารอคิวตรงนี้นานมากขนาดเป็นวันธรรมดานะครับคนก็รอที่จะมาถ่ายตรงนี้นะผมต้องบอกเลยว่ามาถึงนี่ทั้งทีนะไม่รอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับเพราะว่าเราเดินทางมาไกลมากเราก็รอจนกว่าเราจะได้เข้าไปดูของจริงนะว่าบริเวณนี้เป็นยังไงและนี่ก็คือสภาพของเศียรที่1อันเลื่องลือครับกับถ้ำนาคาครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นครั้งแรกต้องตกใจและตะลึงมากๆเลยมันเหมือนจนน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับยิ่งช่วงที่เป็นหน้าฝนอย่างนี้นะครับหินมันมีความเปียกความชื้นมันทำให้ยิ่งดูแบบเหมือนมีชีวิตจริงๆนะสำหรับเศียรที่1นาคานะครับซึ่งอีกไม่ใกล้ไม่ไกลเดินมาอีกนิดนะครับแล้วก็เจอเศียรที่3นะแต่ส่วนตัวผมต้องบอกว่าเศียรที่3เนี่ยมีความคล้ายกับนาคาหรือว่างูยักษ์มากกว่าอีกนะครับ
นี่ก็คือกลับมาลงทางเดิมแล้วนะคะ ทางที่ขึ้นมาตอนแรก หลังจากเสียนสุดท้าย
ว่าได้อยู่นะ
พวกดินเนี่ยรองเท้านี่จะลื่น
มันต้องมีลื่นบ้างแหละแต่แบบ เราตั้ง
นี่ก็เป็นช่วงทางกลับแล้วนะครับ เราก็จะกลับไปที่ด้านล่างนะ แต่ก่อนจะกลับไปนะ เรายังมีอีกหนึ่งสถานที่ครับที่เราจะต้องไปก็คือน้ำตกตากวิมานทิพย์นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีเฉพาะช่วงฝนตกเท่านั้น งงไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนเนี่ยฝนตกไม่หนักพอน้ำตกก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องเดินเข้าไปอีก 300 เมตรนะครับ และเป็นเส้นทางที่คนมักไม่ค่อยเข้าไปสักเท่าไหร่นะ แต่วันนี้เราโชคดีมากครับที่น้ำตกนะครับ มีปริมาณน้ำที่สูงมาก เพราะเราเห็นตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ ขับรถเข้ามาเนี่ยเห็นน้ำตกกำลังไหลลงมา เพราะฉะนั้นเราไม่พลาดที่จะเข้าไปให้ได้ครับ มันโอกาสน้อยจริงๆที่เราจะได้เจอ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ และฟินไปกับบรรยากาศของธรรมชาติของน้ำตกตาดวิมานทิพย์ครับ ไปดูกันครับ
ได้ยินเสียงน้ำตกละ
ตัวเปียกนะ
โอเค ไปพี่เขานำ
ทางไปอยู่
ไต่เชือกไปตัว นั่นไง เจ็บเป้า เจ็บเป้า
ระวังหลุมนะ เรื่องเขาจะลงหลุมเลยนะ ตอนนั้นมันใกล้เกินไปใกล้หน้าผาเกิน
อ๋อ
เป็นไงล่ะครับ เดินมาตั้งไกล เดินมาตั้งนาน มาพลาดที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์แต่อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะ ลืมเมื่อกี้ไปนะครับ
เมื่อกี้เกือบลื่น
เนี่ยลงหลุมเลย
Let's just find a place under the stars. No memory. Oh no. Yeah, I tried this a million times. Oh no. To get this off.
ต้องบอกเลยนะครับว่าทางเดินของน้ำตกหินนะครับก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรู แต่เรายังไม่ละความพยายามนะครับ เราจะไปดูน้ำตกอีกชั้นหนึ่งซึ่งเราต้องปีนป่ายไต่เชือกทางอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่ก็เป็นรางวัลของพวกเรานะครับที่พยายามมาทั้งวันนี้นะครับ พยายามปีนพยายามป่ายนะ ให้บรรยากาศที่ต้องบอกเลยว่าสดชื่นสุดๆครับทุกคนนี่ก็เป็นที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวนะ ฟินไปเลยครับ
Sometimes I feel real low. Oh no.
I'm not gonna lie.
กลับทางเดิม
กลับทางเดิมใช่ไหมเมื่อกี้
มันบันไดมันหลุดออกนะครับ
มันขาดจากน้ำตกนะ
เสี่ยงเกินตอนแรกมันลงทางน้ำตกได้ นะ โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วครับ เดินต่ออีกนิดนึง
บอลแก่แล้ว ถ่ายรูปค่ะสวัสดีค่ะ บายมือ <laughs>
สุดหล่อ
ตัวหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ ดำ
<laughs> มานั่งรอให้ดูเลย ตายลงไป
เอ้ยจะกินข้าว จะกินข้าวด้วยเหรอ หรือจะกลับกรุงเทพด้วยจะกลับกรุงเทพด้วย
ขอมือหน่อย ขอมือ ล้างมือแล้วไม่จับดีกว่า
ชื่ออะไรนะโน่
เป็นโง่
โน่โน่
ไอ้ยาดูหูมันดิ
ไอ้เหี้ยหล่อจังเลยหน้าเหมือนตัวเลย
ดูหน้าตาดูฉลาด
เป็นไงบ้างคะเดินลงมา
ลง เหนื่อยครับ เดินลงมาเจอน้องหมาคนนี้เอ้ยไม่เอา
อยากกินข้าวด้วย
อยากกินข้าวด้วย
โอเค
ลงมากินก๋วยเตี๋ยวด้านล่างมีของขายนะทุกคนหิวๆมานี่จะกินอะไรสัก
มาอุดหนุนชาวบ้านแถวนี้หน่อยเนาะ
เลยจะบอกว่า
ค่ะ
อะไรนะ เราใช้เวลากี่นาทีโอ้ไม่เอาไม่เอาลงไปลงไป
4 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
40 นาทีอะที่จับเวลาไว้
ขึ้นประมาณ9 โมงกว่า
ขึ้นประมาณ9 โมงเกือบครึ่งมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันลงมาถึงประมาณบ่ายสอง
สองครึ่ง
ครึ่งประมาณนั้นเกือบ5 ชั่วโมงอะค่ะ
โอ้ตัวดูมันดิ
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ยังไม่มีอะไรขอกินก่อน ยังไม่ใช่เวลาของหมา
รู้ ดูหน้าคนหิวค่ะไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า
รีบกินก่อนหมาแย่งนะบอกเลย
<laughs>
ดมอะไรกันไหมนะ
ดมรองเท้าใช่ไหมรองเท้าเน่าเนาะ เท้าเน่าใช่ไหม ใช่ไหม